สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้จะนำเสนอข้อมูลการสอบคัดเลือกกำลังพลของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม เพราะมีการรับสมัครและสอบคัดเลือกบรรจุเข้ารับราชการเป็นข้าราชการทหาร และจ้างงานเป็นพนักงานราชการของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งทุกท่านครับตำแหน่งที่รับสมัครมีทั้งสิ้นสามตำแหน่ง เริ่มตั้งแต่ตำแหน่งที่หนึ่งก็คือเป็นนายทหารสัญญาบัตรแต่งตั้งยศเป็นว่าที่ร้อยตรี ว่าที่เรือตรี ว่าที่เรืออากาศตรี มีทั้งสิ้น สิบสี่ อัตรา และสองเป็นนายทหารประทวน แต่งตั้งยศเป็นสิบตรี จ่าตรี จ่าอากาศตรี จำนวน แปด อัตรา และก็ตำแหน่งที่สามเป็นพนักงานราชการ จำนวน สี่สิบห้า อัตรา การรับสมัครถ้าท่านสนใจสามารถสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ต ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 นะครับ โอ พี เอส ดี ดอท เอ็ม โอ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือจะเป็นเว็บไซต์ โอ พี เอส ดี ดอท ไทยจ็อบจ็อบ ดอท คอม ในหัวข้อการรับสมัครและสอบคัดเลือก ซึ่งทำได้ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่หนึ่งเมษายน สองห้าหกสี่ จนถึงวันพฤหัสบดีที่สิบสามพฤษภาคม สองห้าหกสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการ โดยท่านต้องทำตามขั้นตอนที่แนะนำนะครับ เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือกรอกใบสมัคร ขั้นตอนที่สองก็คือปริ้นใบสมัครออกมาเพื่อจะนำไปชำระเงินในขั้นตอนที่สาม ซึ่งท่านสามารถเลือกได้หลายวิธีครับ ช่องทางการชำระ ไม่ว่าจะเป็นการนำแบบฟอร์มไปชำระเงินผ่านเคาน์เตอร์ของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือจะชำระช่องทางที่สองก็คือผ่านระบบอินเทอร์เน็ตที่กรุงไทยเน็ก หรือท่านจะชำระผ่านเครื่อง เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนก็ได้ อัตราค่าธรรมเนียมในการสอบแบ่งตามประเภทดังนี้ ถ้าเป็นตำแหน่งนายทหารสัญญาบัตรก็จำนวน สามร้อยเจ็ดสิบ บาท ประกอบด้วยค่าธรรมเนียมการสมัคร สามร้อยยี่สิบ บาท ค่าบริการ เอส เอ็ม เอส ยี่สิบ บาท และค่าบริการอินเทอร์เน็ต สามสิบ บาท ถ้าเป็นตำแหน่งของนายทหารชั้นประทวนและพนักงานราชการจำนวน สามร้อยสี่สิบ บาท ประกอบด้วยค่าธรรมเนียมการสมัคร สองร้อยเก้าสิบ บาท ค่าบริการ เอส เอ็ม เอส ยี่สิบ บาท และค่าบริการอินเทอร์เน็ต สามสิบ บาท ค่าธรรมเนียมดังกล่าวจะไม่จ่ายคืน ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทีนี้ท่านจะสอบตำแหน่งไหน ท่านก็ต้องดูว่าในแต่ละตำแหน่งเขาสอบอะไรบ้าง ซึ่งขั้นตอนการสอบนะครับ ดูให้ดีนะ เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนที่หนึ่งการสอบภาควิชาการ ขั้นตอนที่สองก็เป็นเรื่องของการสอบภาคปฏิบัติ ขั้นตอนที่สามก็เป็นเรื่องของ การสอบนะครับ ในระดับของการสอบสมรรถภาพร่างกาย ขั้นตอนที่สี่คือการสอบวิภาวะวิสัย ขั้นตอนที่ห้าคือการสอบสัมภาษณ์ ซึ่งจะมีผ่านหรือไม่ผ่าน ขั้นตอนที่หกคือการตัดสินผู้ที่จะได้รับการบรรจุ ซึ่งในแต่ละตำแหน่งจะมีการสอบไม่เหมือนกัน ท่านสนใจจะสอบตำแหน่งไหน ท่านก็เลือกสอบในตำแหน่งนั้นและดูว่าแต่ละตำแหน่งที่ท่านสอบจะต้องมีการสอบอะไรบ้างนะครับ นี่เป็นข่าวสารที่ผมได้แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบ หากท่านต้องการจะได้ข้อมูลเชิงลึกกว่านี้ ท่านต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ท้ายคลิปนี้นะครับ ท่านก็สามารถไปศึกษารายละเอียดได้เพิ่มเติมมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ขอบพระคุณนะครับที่ท่านกรุณากดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ